สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเฟออน Channel วันนี้เราอยู่กันในเกมครูพิเศษจอมป่วน REBORN กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นหนักมากๆเล่นแทบทุกวันเลยเป็นเกมที่ผมชอบมากๆวันหนึ่งเนี่ยเล่นไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงแน่นอนเกมนี้เนี่ย เกมนี้มี พี วี พี ที่น่าสนใจมากผมชอบเล่นโหมด พี วี พี มากซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาปั้นลูกรักของผมอย่างเจ้าเบลเฟกอร์ให้มากๆให้เก่งๆไปเลยครับโดยวันนี้ผมจะมาจัดเซตการ์ดห้าดาวสวยๆให้เบลเฟกอร์ครับโอเคเราไปดูที่ตัวละครของเบลเฟกอร์กันนะครับตอนนี้เนี่ยเบลเฟกอร์ผมยังมีพลัง สองหมื่นสี่พัน เนาะมาที่การ์ดเสริมเนี่ยการ์ดเสริมของเจ้าเบลเฟกอร์ผมตอนนี้เราใส่ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณมองไปด้านขวา <laughs> เห็นไหม ห้าดาวแวววับประกายตาอันนี้ก็คือห้าดาวที่ผมทำไว้ให้เบลเฟกอร์นะครับซึ่งผมยังขาดอีกหนึ่งใบเนาะโอเค ตำแหน่งที่ผมขาดเนี่ยก็คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับซึ่งผมจะใช้เป็นอ่าเซตการ์ดเจ้านี่นะครับ เอ่อนี่ผมจะใช้เป็นเซตนี้ครับร้อนแรงดั่งแสงอรุณครับเพื่อที่จะเอาดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวเราไปที่ร้านการ์ดกันดีกว่านะครับนี่ก็ไปที่ร้านค้าแล้วก็มาที่ร้านการ์ดนะครับมาที่แลกการ์ดเสริมนี่เราก็จะสามารถ การ์ดเสริมเลือกเองเนี่ยผมก็มีเศษการ์ดเสริมเลือกเองห้าสิบใบแล้วผมก็จะสามารถแต่งการ์ดเสริมได้ว่าจะเอายังไงนะกดแลกไปจากนั้นเราก็มาเลือกที่ร้อนแรงดั่งแสงอรุณครับแล้วก็มาเลือกตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยแน่นอนว่าคุณสมบัติหลักมันได้โจมตีแน่นอนแต่เราต้องมาลุ้นสถานะรองหรือออฟรองครับออฟรองที่ผมอยากได้เนี่ยจะได้เป็นโจมตีคริแล้วก็เลือด ถ้ามันได้อย่างนี้ถือว่าดวงดีมากๆเลยครับไปดูเลยปั๊บ ผมได้เป็นโจมตีป้องกันแล้วก็เพิ่มโจมตีเปอร์เซ็นต์อ้าวทำไมมันได้แค่สองช่องอันนี้ก็คือมันได้แค่สองช่องครับแต่ถ้าเราไปตีบวก up level ช่องมันจะเพิ่มขึ้นโอเคเรากลับไปที่เบลเฟกอร์กันดีกว่าไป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 โยโย่โอเคครับเราก็จะกลับมาที่เบลเฟกอร์ของเรานะครับ แล้วก็มาที่การ์ดเสริมครับจากนั้นเราก็เลือกการ์ดที่เราเพิ่งได้มานี่ไงแล้วก็อัปเกรดไปเลยครับผมก็จะเอาสิ่งที่ผมไม่ใช้ย่อยครับ ย่อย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  ได้แค่เวลสาม โอเค มันได้แค่เวลสาม ปึ๊บ กดอัปเกรดปั๊บปั๊บปั๊บ เราก็จะได้โจมตีอีกแถวหนึ่งมานะครับผมจะได้เป็นอัตราคลิกมากกว่าเดี๋ยวผมจะไปหาของที่เป็นอัตราคลิกมาดีกว่าเออต่อไปเราก็ใส่เข้าไปครับ ปั๊บพลังมันลดลงเนี่ยเพราะว่าไอ้นี้เนี่ย มันดีกว่านะครับยังไงที่เราเห็นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันดีกว่าไอ้ใส่ที่ผมใส่ไปใหม่ครับแต่มันจะ combo กับการ์ดนี้ครับเนี่ยเอฟเฟกต์เซตสองเมื่อเราใส่การ์ดแบบเนี้ยสองใบเราจะได้ดูดเลือดมา สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเบลเฟกอร์เดี๋ยวจะให้มันใส่ดูดเลือดนะเพื่อที่จะดูดเลือดแรงๆแล้วก็คลิกนะครับอ่าใส่มาเพิ่มพันหนึ่ง <laughs> ต่อไปครับการ์ดเลเวลสองอันนี้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เบลเฟกอร์ทุกคนจะต้องใส่นะครับ นั่นก็คือสำนึกของผู้สืบทอด เรามาดูว่าเอฟเฟกต์ของมันมีอะไรบ้าง เอฟเฟกต์เซตสองเซตเนี่ย critical บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่ครบสี่อัน เมื่อ critical มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มให้สูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี พูดง่ายๆเลยก็คือติดคีเมื่อไหร่ damage ทวีคูณครับ ใช่ มันแรงมากๆเลยสำหรับเจ้าเซตนี้ เบลเฟกอร์ต้องใส่ทุกคน top เซิร์ฟใส่ทุกคนเลยครับ ก็ติดตั้งไปครับ ใส่ไป ใส่ไป ผมเตรียมมา เตรียมมาดี เตรียมมาดี เรียบร้อยครับ เบลเฟกอร์ของเราพลังขึ้น สามหมื่นหกร้อยห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือเซตการ์ดที่ผมจะใส่ให้เบลเฟกอร์ของผมนะครับ แล้วก็มาดู stat โดยรวมของเบลเฟกอร์ของผมกันนะครับ critical อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีแน่น หนึ่งจุดสาม บล็อก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด critical damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลบหลีก สองจุดหก ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ โอเค เราจะไปลองในโหมด arena กันนะครับผมศึกแห่งชัยชนะเนาะ ตอนนี้ผมก็ไต่ขึ้นมาถึงเชี่ยวชาญ ไอ วี แล้วนะครับ rank เชี่ยวชาญ ไอ วี เนี่ยก็จะอยู่ใน rank ที่เอ่อไหนวะนี่ ก็จะอยู่ rank ตรงนี้ครับ เชี่ยวชาญ ไอ วี ก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นปรมาจารย์หนึ่งนะ โอเค มา เรามาเล่นกันดีกว่ามา ผมจะมารีวิวให้ดูว่าเมื่อใส่เซตการ์ดนี่เนี่ย มันจะหล่อเท่สักแค่ไหน เออ จากเมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตอนที่ผมยังไม่ใส่เซตการ์ดนี่เนี่ยเบลเฟกอร์ผมตีไม่ค่อยแรงเลย ติดขี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ดูดเลือดไม่มีแต่อันนี้เนี่ยจะมาพร้อมการติดขี้ที่โคตรรุนแรงแล้วก็เดินเลือดที่โคตรโหด มา ฝั่งเขาก็จะมีเบลเฟกอร์สี่ดาวโรคุโดมุคุโรแล้วก็สวดาสุนาโยชินะครับ โอ้โห คนที่ใส่เติมเนี่ย โรคุโดสองดาว เบลเฟกอร์สี่ดาว หรือว่าดวงดี ลากมาก่อนเลย มันจะแหลกๆหน่อยนะครับ โทษทีเน็ตผมมันกากช่วงนี้ ยัดหน้าไปก่อนเพื่อซะซะซะแช่แข็งซะซะซะโอ้โห เน็ตกากจริง โอ้โดนแช่คืน แช่ติดคีนี่คือโคตรจุกอ่ะ เออ เราเรารับเรารับเขามั่ง เออ เขารับของเรามาเยอะแล้ว ดึงมาตะตาซะซะซาดูดิ มันมีดูดเลือดด้วยอ่ะ สองร้อย สี่ร้อย เจ็ดร้อยเนี่ย ถือว่าเยอะนะ สำหรับผมถือว่าเยอะเลยนะ เท่ากับกล่องกล่องปฐมพยาบาลหนึ่งดาวกล่องหนึ่งเลยอ่ะ เออ เฮ้ย ดีจริง ดีจริง แล้วก็ดูดิ ติดขี้รัวๆเลย ขี้ ขี้ เออ ตาย เดี๋ยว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 ไม่โดนเว้ย ไม่เป็นไร ไม่โดนเราก็สวน เราก็ใส่เราก็ใส่ต่อ โอ้ย พี่บ่าวใจเย็น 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 พี่บ่าวใจเย็นนี่ พี่บ่าวใจเย็น พี่บ่าวใจเย็น ดึงกระชากลากถูมาแล้วก็ เออ หลังหัก ติดขี้รัวมาก เออ ติดขี้รัวจริง เออ เฮ้ย อย่าเพิ่งปล่อยจอ พี่บ่าวมาสู้กันก่อน มาสู้กัน มาสู้กันก่อน เออ สู้กันก่อนดิ เฮ้ย ปล่อยจอแล้วหนึ่งอัตรา เรียบร้อย เก่งเกินไปจนเขาปล่อยจออีกแล้วครับ ก็ในและในการต่อสู้นี้เนี่ย ผมก็เจอปล่อยจอนี้มาหลายคนมากๆแบบ มันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่เนี่ย อ่ะ กดปุ๊บคุณก็จะยืนนิ่งเลย เหมือนคุณออกจากเกมแล้วคุณยอมแพ้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมเจอบ่อยมาก เจอบ่อยมากคือ เขาไม่สู้ให้สุดกำลัง เออเขาเขาไม่สู้ให้สุดฝีมืออ่ะ อาจจะชนะก็ได้ เออ เออ โหนี่มุคุโร่สองดาว เบลเฟกอร์สี่ดาวได้แค่นี้ออกมา เออ เดี๋ยวมาดู ulti กันดีกว่า แล้วก็ ulti ยาตบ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  เลือดเด้งรัวๆเลยเด้งเป็นพันสองพันสามพันแน่นอน โอ้โห บอกแล้วเซตนี้เบลเฟกอร์เนี่ย ส่วนใหญ่ใช้กันแน่นอนครับ ผมรับประกันเลย เซตเนี้ยเบลเฟกอร์จะใช้กันทุกคนเลย เออ เออเออ ที่จริงเนี่ยถ้าจะให้มันเก่งกว่านี้ควรจะหาให้ได้ออฟรองเป็นอัตรา critical นะครับ แล้วก็ดูดเลือดสักนิดอย่างดี แล้วก็ไม่ควรจะมีป้องกันเยอะนะ ควรจะเป็นแบบพลังโจมตีซะส่วนใหญ่เลย ส่วนใหญ่จะเป็นโจมตี critical แล้วก็ดูดเลือด อันนี้จะเทพมากสำหรับเบลเฟกอร์แต่ผมค่อยไปหาการ์ดเสริมที่โหดๆขนาดนั้นมานะครับ ปิดท้ายด้วยการแช่แข็ง แปะ ขี้สองหมื่น ขี้สองหมื่น แช่ทีเดียวขี้สองหมื่น <laughs> โอ้ย ขี้แรงเกิน ขี้สองหมื่นไหนคิดเอาแล้วกัน แค่แช่น้ำแข็งนะ เออ เบลเฟกอร์เนี่ยสำหรับอาวุธกล่องที่ผมแนะนำก็จะมีเครื่องกำเนิดเอกพจน์ แล้วก็เครื่องแช่น้ำแข็ง เลือดเนี่ยให้เป็นสวดาดีกว่า มา แล้วเจอคุณมอนโซเยอร์ครับ มา คุณมอนโซเยอร์ตอนคุณมอนโซเยอร์ก็จะมีสวดาภาคธรรมดาห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเบลเฟกอร์ แล้วก็มีเอ่อยามาโมโตะภาคอนาคตครับ โอ้ซื้อน้าผมถ้าผมเวลเยอะกว่าเขานะเนี่ย ผมยังไม่ได้ห้าดาวเลยนะ ซื้อน้าผมแค่สี่ดาวเอง เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม มา เขาอาจจะสุ่มได้สวดาก็ได้ คิดในทางแง่ดีไว้ก่อน <laughs> มา ผมบอกเลยว่าผมไม่ยอม ไม่ยอม ผมจะต้องชนะให้ได้ แช่ไปก่อนเลย แช่ไปก่อน แล้วก็ดึงมาหนึ่งปรับ ปรับ ปรับ แล้วก็เข้าไปม้วนใส่หน้า คือ เบลเฟกอร์เนี่ยมันสามารถ combo กับแช่แข็งได้นะครับ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรสวดาอนาคต ยามาโมโตะอะไรก็ไม่มีทางผ่านการแช่แข็งอันนี้มาได้ เพราะฉะนั้นแช่แข็งดีที่สุดสำหรับเบลเฟกอร์ หรือไม่ก็เอาเครื่องกำเนิดเอกพจน์ก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน เออ อันนี้ก็ไม่ได้แย่ เออ ผมมองว่านี่ก็ไม่ได้แย่ เห็นไหม เขาก็ใช้เครื่องไอ้ ไอ้เขาก็ใช้ที่ยิงน้ำแข็งกัน ซึ่งมันค่อนข้างดีเลย มันสามารถทำให้ศัตรูชะงักได้ เออ เออ พอศัตรูชะงักเดี๋ยวเราก็จะได้โจมตีก่อนแน่นอน โอ้โห เขายัด ยัดแบบเขาเอาจริงจัด เออ เอาจริงเกิน เอาจริงเกินเพื่อน โอ้ย อะไรนะอะไรนะแดนแล้วเหรอเมื่อกี้แดนแล้วเหรอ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 อยากแดนยังอยากแดนยังสวัสดะ โอ้ยใจเย็นสวัสดะเออใจเย็นสวัสดะ เออผมชอบคนที่แบบไม่ปล่อยจอได้สู้กันอย่างสูสีเลย เออเขากดฮิวตัวเองไว้ก่อนครับ เออโอ้ยวันตียัดหน้าตายเวลเฟกอตาย เฮ้ยไม่ตายว่ะ ลงมาก่อนแช่ ดึงแล้วก็ตีแต่ โหดูเลือดเดียวมาโมโตดิโห ขี้โกงเกิน เลือดตายแย่นอน ไม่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 สวัสดาผมเนี่ยจะเน้นเป็นอ่าสายอื่นก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เน้นขี้อะไรเลยเน้นเลือดเน้นเลือดอย่างเดียวเลยผมอนาคตเนี่ยสวัสดาเนี่ยควรจะใช้ เซตเหมือนอ่าเบลเฟกอร์เลยนะครับแต่เปลี่ยนจากอัตราดูดเลือดของเซตของผู้พิทักษ์อรุณเนี่ยเปลี่ยนเป็นของเอ่อโกคูเดระนะครับมันจะเป็นเซตทำให้เราเลือดเหลือน้อยเนี่ยเราจะได้โล่มานะครับซึ่งเซตนั้นดีกว่าเยอะ หลบก่อน อิว เบิ่ง เข้าไปเคาะหน้าหนึ่งที ฮ่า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 ตายซะตายซะถึงแม้ว่า damage ซึนะผมจะเบามากๆแต่ว่าความอึดเนี่ยมีเยอะมากเหมือนกัน ส่วนใหญ่สวดะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นภาคอนาคตหรือภาคธรรมดาผมก็เห็นเขาใช้เขาเน้นเลือดกันทุกคนเลย ulti นี่คือต่าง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 จริงๆอ่ะทั้งสองคน ulti ต่างกันมากซึนะกับไอ้นั้น โอ้ยนางแอ่งพี่ลุงนางแอ่งพี่ลุงนี่ ใจเย็นเพื่อน ได้จบ โอ้ยใจเย็นเอือเอือเอือเอาเอา อ๋อเขาใช้กล่องอะไรนั้นกล่องเพิ่มพลังนะครับ มันจะไปอยู่อะไรแล้วสวัสดาผมน่ะเลือดไม่ใช่น้อยๆนะเฟ้ย ฮะอย่ามาดูถูกสวัสดะซึนะโยชิ แต่รุ่นที่สิบนี่รุ่นที่สิบรุ่นที่สิบงัดขึ้นเออ โอ้ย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  ว่าไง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  โอ้ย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  ไอ้น้ำนี่มันเกรียนมากเลยนะไอ้น้ำผมอะยามาโมโตะ เออมาดิยามาโมโตะมาดิยามาโมโตะ มาดิมาดิครับ X Burner ของซูนะเนี่ยเป็นจุดที่แก้ยากที่สุดละเออ โอเค กดฮิวดูดิฮิวทีละแบบเยอะมากอ่ะเอา ulti ไปไหนเพื่อน ulti ไปไหน ถ้ามัน dash ออกมาเดี๋ยวผมจะใช้ X Burner นะครับ ไปดูก่อนว่ามันจะ dash หรือเปล่า ไม่ว่ะมันไม่ใช่หลบหลีกว่ะเรียบร้อยไม่ใช้ก็นอนไปดิ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย bug เหรอเดินติดเหรอเน็ต lag เหรอเน็ตกระตุกเหรอเพื่อนเน็ตกระตุกเหรอเออมันต้องอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยมันต้องอย่างนี้เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ปะ ปะคิวเลือดก่อน ค่อยๆคุยกันได้ค่อยๆคุยกันได้เบลเฟกอค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันเพื่อนค่อยๆคุยกันเออค่อยๆคุยกัน เฮ้ยก็บอกว่าค่อยๆคุยกันไง ค่อยๆคุยกันไงไอตัวนี้เป็นตัว damage รองจากทีมผมนะครับก็คือเบลเฟกออันดับหนึ่งแล้วก็เจ้าโมโคโรเนี่ยเป็นตัวอันดับสองนะครับ damage เนี่ยผมที่จริงผมก็จะมองผมตอนนี้ผมคิดนะผมคิดว่าเจ้ามุคุโร่เนี่ยไม่ต้องการดูดเลือดแต่ต้องการขี้กับเพิ่มโจมตีนะซึ่งมันจะมีเซตสองเซตนั้นอยู่เออ เออเออเออ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วมุคุโร่ ulti แรงจริงเออมุคุโร่เป็นตัวที่ ulti แรงจริง ตะตะ ให้เขาตีไหมให้เขาตีไหมตีไหมสมใจอยากแล้วก็ dash ย้อนกลับจากนั้นก็ พุ่งเข้าไปหาฟาดจากนั้นก็ล็อก ulti ฮ่าฮ่า เปลี่ยนเป็นสวัสดะพุ่งชน พุ่งชน เรียบร้อยนอนเทงเต้งไปดินอนเทงเต้งไปดิฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหบอกเลยว่าเซตนี้ที่ผมใส่ให้กับเจ้าโกคุไอโกคุเดระอะไรเราเฮ้ย สำหรับเจ้าเบลเฟกอร์เนี่ยจะเป็นเซตที่โหดมากๆโอ้โหเชี่ยวชาญ ไอ วี แล้วว่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปไต่ไต่ rank สูงๆแล้วมาโชว์ว่า rank สูงๆมันจะเดือดสักขนาดไหนนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าเซตอุปกรณ์สุดเทพของเบลเฟกอร์นะครับนี่ครับการ์ดเสริมห้าดาวทุกแผ่นหล่อเท่สุดๆนี่เป็นการ์ดเสริมทุกตำแหน่งผมแนะนำแบบนี้เลยนะครับตำแหน่งหนึ่งควรจะเป็นอันนี้แน่นอนตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งสี่ก็ควรจะเป็นอันนี้นะครับเพราะว่าสองตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะไม่เน้น damage นะครับ ใช่สองตำแหน่งนี้มันจะไม่ควรเน้น damage นะครับส่วนสี่ตำแหน่งเนี่ยเราจะใส่เป็นการ์ดพวกนี้เลยไอ้การ์ดนี้เนี่ยเบลเฟกอร์ทุกคนใช้แน่นอนครับ แล้วผมคิดเองว่า ซาวดะซึนะโยชิภาคอนาคตกับโรคุโดมุคุโร่ก็ต้องใช้นี้ด้วยแต่ซาวดะอาจจะใช้แค่สองการ์ดนะครับและซาวดะต้องมาใช้อันนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดู เติร์ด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 นี่ครับก็มาที่ร้านค้ามาที่ร้านการ์ดอ่ะสำหรับเจ้าสวดะนะครับต้องใช้เป็นเจ้านี่นะครับผมนี่ผู้พิทักษ์ในยามที่ต้องการนะครับบวกเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างโล่ดูดซับ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งได้รับเอฟเฟกต์อมตะต่อเนื่อง สิบ วินาทีอันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าสวดะซึนาโยชิส่วนเจ้าเอ่อมุคุโร่ส่วนที่ผมแนะนำเลยเนี่ยผมแนะนำเป็นอันนี้ครับเอ่อไหนวะ ผมแนะนำเป็นอันนี้ทดสอบในความมืดครับเมื่อโจมตีแม่นเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบ วินาทีสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถ critical ศัตรูที่มีการป้องกันเท่ากับศูนย์อันนี้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโรคุโดมุคุโร่อ่าเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้กับการใส่เซตสุดเท่ไปกับลูกรักของผมเบลเฟกอร์ตอนนี้พลังรวมของผมก็แตะ เจ็ดหมื่นสี่พัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใกล้ๆจะแตะแสนแล้ววะเออ ก็ตอนนี้เบลเฟกอร์ผมก็เก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ พลังเยอะที่สุดในทีมแล้วพลังก็อยู่ที่ สามหมื่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้